ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของโม มนชนก พ.ศ. 2553 เพียงใจที่ผูกพัน รับบทแพง รับเชิญตอนจบ พ.ศ. 2554 เลิฟจุลินทรีย์ รักมันใหญ่มาก รับบทเอื้อ ภาพยนตร์ พ.ศ. 2555 มึงกูเพื่อนกันจนวันตาย รับบทเนม ภาพยนตร์ ลิขิตฟ้าชะตาดิน รับบทดวงยี่หวา บางรักซอยเก้าตอนพ่อคะหนูมาลาค่ะ รับบทออมสิน รับเชิญ ผู้กองเจ้าเสน่ห์ ตอน รักแว้นแว้นหัวใจเวิ่นเว้อ รับบทจูน รับเชิญ นัดกับนัด ตอน ชักศึกเข้าบ้าน รับบทแบม รับเชิญ พ.ศ. 2556 แผนรักแผนร้าย รับบทมารีอา พเยียสารสายธาร มารกามเทพ รับบทเพชรน้ำบุตร หรือน้ำหนึ่ง ปีกมาร รับบทเทียนภมร อีสาระวีช่วงโชติ รับบทโสภิตพิไล วรประเสริฐ และหม่อมราชวงศ์หญิงโสภิตพิไล รวีวาร หรือคุณหญิงโสภิต พ.ศ. 2557 คุ้มนางครวญ รับบทดาราราย แสงดาว และพิมดาว ฝันเฟื่อง รับบทวิไลลักษณ์ พ.ศ. 2558 ตะวันตัดบูรพา รับบทโจ มือปราบกุ๊กกุ๊กกู รับบทร้อยตำรวจเอกหญิงพัสนันท์ ทศแสง หรือผู้กองปิ๊ง พ.ศ. 2559 ขอโทษที่รักเธอ รับบทรสรินทร์ รพีพันธ์ หรือโรส มือปราบกุ๊กกุ๊กกู รับบทร้อยตำรวจเอกหญิงพัสนันท์ ทศแสง หรือผู้กองปิ๊ง รักแท้แม่ไม่ปลื้ม รับบทป่าน รักลองใจ รับบทพลอย เราเกิดในรัชกาลที่ 9 เดอะซีรีส์ ตอน ชีวิตเพื่อให้ รับบทฟ้า พ.ศ. 2560 รักแท้แม่ไม่ปลื้ม รับบทป่าน รักลองใจ รับบทพลอย แพ้ทาง รับบทใบตอง ชีวิตเพื่อข้าหัวใจเพื่อเธอ รับบทภวรินทร์ พงษ์พันธ์ หรือริน พ.ศ. 2561 เพื่อนกันวันสุดท้าย รับบทเมย์ คนที่ไม่ยอมรับ รับบทนด พ.ศ. 2562 ทีใครทีมัน รับบทมิตตา พ.ศ. 2564 ถึงห้ามใจก็จะรัก รับบทพิมพ์ อุบัติร้ายอุบายรัก รับบทจิตรสกาวใจดุษฎี พ.ศ. 2565 คู่เวร รับบทมาลีวัลย์ บำรุงนคร หรือหวาน รักเจ็ดปี รับบทริสา พ.ศ. 2566 วงศาคณาญาติ รับบทพริม